สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Brawl Stars กับ brawler ที่มีชื่อว่าแองเจโลนั่นเองนะ โดยเป็น brawler ด้านของ brawler นักแม่นปืนตัวล่าสุดที่ได้เข้ามาในเกมนี้เอง ยังไม่รวมเมโลดี้ที่ยังไม่เข้าเลยเนี่ยโอ้ โดยแองเจโลเป็นสาย sniper นะ โดยพลังจีของแองเจโลเวล9ก็จะประมาณนี้นะ เวลตันก็คือ 4,400 นะ แต่ว่า เนื่องจากไม่ตันนะ โอเค โดยแองเจโลมีคุณสมบัติพิเศษก็คือ brawler ตัวนี้สามารถเคลื่อนที่เหนือน้ำได้นั่นเอง โดยเราก็จะพูดถึง Star Power กับ Gadget ก่อน หรืออุปกรณ์เสริมนั่นแหละโดยอุปกรณ์เสริมแรกก็ เหล็กในพิษลาย เดี๋ยวนะ แองเจโลไม่ใช่ยุงเหรอ ยุงเป็นมีเหล็กในเหรอทุกคน เหล็กในพิษเนี่ย เราจะมาเถอะ โดยแองเจโลเนี่ยจะสามารถกระเด็น จะบินเหนืออากาศ1วินาทีและดูด พลังชีวิต อันนี้มันค่าไม่คงตัวนะ ขึ้นอยู่กับเลเวลทุกคน โดยจะต้องมีเงื่อนไขคือศัตรูต้องอยู่ใกล้ๆนะ ถ้าจะดูดเลือดแต่กระโดดเนี่ยกระโดดได้ทุกเมื่อนะ แล้วก็อีกอันนึงคือเครื่องมือ ยอดนักเลงนั่นเอง โดยมาทำให้การโจมตีของแองเจโลทะลุ ศัตรูแล้วก็สิ่งกีดขวางได้ด้วย หรือสิ่งก่อสร้างนั่นแหละแต่ว่าเราก็จะติดเรื่องสิ่งก่อสร้างมากกว่าเนาะ Star Power ก็จะมีพลัง รักษา จะพูดพลังชีวิต โอ้โห เหมือนไอคลิปนั่นเลย โอเค พลังรักษาคือถ้าแองเจโลอยู่ในวงซูเปอร์ของเขาเนี่ย เขาจะได้รับ พลังชีวิต ทุกๆวินาทีนะ ก็คือ รับพลังชีวิตเด้งขึ้นแหละ คือเราจะไม่อยากพูดเอกค่าพลังชีวิตที่ขึ้นมาเท่าไหร่ เพราะมันไม่คงที่นั่นเอง ขึ้นกับเลเวลอะเนาะ อีกอันนึงก็คือล่องละลอย ลอยละล่อง <laughs> อ่านผิด โดยลอยละล่องเนี่ย มันจะสามารถทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้น 25% เมื่อเราอยู่บนผิวน้ำ ไม่เข้าใจว่าจะพูดอย่างนั้นทำไมนะ แล้วก็ความพิเศษแองเจโลอีกอย่างหนึ่งก็คือ การโจมตีแองเจโลเนี่ยจะต้องเก็บชาร์จนะทุกคน ระยะเขาลืมไปแล้วแต่ว่า เดี๋ยวไปเล่นกันก่อน เดี๋ยวเราจะเล่นในโหมดที่ safe ที่ เดี๋ยวดู map ก่อน นี่ไม่ นัก นี่แล้วการเล่นกวาดให้ เรียบแหละ ถ้าอ่านผิดก็ใช่อีกแน่แน่เลย โดยเอาด่านนี้แล้วกันทุกคน โอ้ย คนสร้างก็ดูดีเนาะ โอเค ไม่พูดทำเพลงแล้ว ไปเล่นกันเลยดีกว่า โอ้พระเจ้า แก๊งแองเจโล ตายแล้วแองเจโล แต่ส่วนใหญ่ ได้ยินเสียงไม่ชัดเลย แต่ว่าในคลิปน่าจะยินเสียงชัดอยู่ทุกคน หมายถึงเสียงตัวละครอะ แต่เสียงคนพูดไม่รู้นะ เพราะว่ามันน่าจะพูดดังยากอยู่พอสมควร อุ้ย เพื่อนเอา gadget อันนึงมา ลืมอะ gadget ชื่อว่าอะไรวะ แลกกันไป ตอนโจ้ง้างเนี่ย มันจะไม่รีเลือดนะทุกคน อันนี้คือข้อควรระวังนะ โชคดีที่เรายังเจอตัว โอ้ยฝีมือเรากากมาก โอเคโอเคโอเคอย่าเพิ่งเล่นกันเลย แองเจโลไม่สามารถร่วมใช้ บอฮิลด้วยกันอะ อันนี้ก็คือเหมือน hack map อะใช่ไหม เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิด map ไปเลยมันชัด โดนในประเด็น โอ้ย8 บิตก็คือสู้มาก มุมเนี้ยรอดแน่นอน เขากด gadget แต่ไม่รอด โอ้ยยิงติด object ตลอดเลยอะ เพราะเน็ตช้าทุกคนโอ้ยโชคดีปาระยะพอดี เน็ตช้าอ๋อเราคือ อะไรไงโดนไป เราต้องเข้ามาสู่โหมด คนริวจิตสัมผัสอีกแล้ว สำหรับใครที่ไม่รู้เราสามารถง้างแล้วทำให้มันติดพิษได้ อันนี้ขอโทษที่เล่นดูแบบเหมือนไม่ชำนาญเลยเพราะว่า มันค่อนข้างจะเล่นยากนะแองเจโลเนี่ยเพราะว่าการโจมตีมันอืดโอ๊ย มีคนโดน มันไม่โดนก็ไม่เป็นไรนี่ไงยิงสแปมสแปม ก่อนที่เขาจะไม่เห็น gadget อุ้ยกระโดดไกลนะจะบอกว่า gadget มันกระโดดไกลมันก็ใช่อะ มันกระโดดตั้ง1วิโอ้ เรายึด map ก่อนทุกคน บอลของแองเจโลน่าจะอยู่ได้ไม่กี่วิเยอะดิ โอเคติดคือ โอ้ยยังโดนด้วยโอเค อ้าว กำลังตั้งใจเล่นเพื่อนเดียงไปแล้ว เดี๋ยวนะมันฆ่าตัวเอง Wait what อ๋อเขาคนละชื่อแต่ชื่อมันคล้ายกัน เดี๋ยวรู้กันว่าแองเจโลเล่นโคตรยากเลยตัว ด้วยความที่แองเจโลเรายังโลกกากอยู่เราก็ยังจะเจอบอทได้เหมือนเดิม ยังดีนะ <laughs> เพราะว่าเล่นแบบปิงๆเข้าไป เราเล่นแบบปิงๆนะเราก็จะแบบเจอคนเก่งๆขนาด มันคือบอทเรายังเล็งไม่โดนเลย หรือ damage ยังไม่ตันด้วยเมื่อกี้ คิวไปหนึ่ง มีคนอยากโดน ง้างดิเพื่อน โอเค อันนี้ติดพิษนะเอ้ยไม่ติดพิษ แต่ต้องไปหาเงื่อนไขการติดพิษนอกวงแล้วผม มันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันจืดมากอ่ะลองกดโดดเล่นดู กระโดดมันไกลอยู่ทุกคนใช้หนีแบบตัวที่เข้าระยะประชิด อ้าวชนะแล้วเหรอ คนชนะง่ายก็ชนะง่ายนะทุกคน โอ้โห แรงฉันเพิ่งไดมอนด์2แต่เน็ตปิงมากจังวันนี้ จุ๊บปึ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 ๊บโอ้โห เฮ้ยเลือดบางเพราะยิงน็อกเออไม่น็อก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลยอ่ะ ตายเออนี่โตฟรีโตฟรีเรามาแล้ว โอ้โตฟรีเกิน โค้งโค้งโค้ง เราแบบ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี้ยเฮ้ยแบบแองเจโลเบิร์ดทีเดียวแตก ชาลีชาลีฉันรู้เธอทำได้ กดแกดเจิตมี บินเป็นยุงมันเหมือนแมงวันมากกว่ายุงนะเนี่ย แองเจโล นายไม่ใช่ mosquito นายคือ fly fly ที่แปลว่า ชาลี ไปแน่วีพีโอ้เกรทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเม็ดคนน้อย แองเจโลเหมือนกัน โอ้อันนี้เป็นด่านอะไรวะเนี่ย โดยรวมแองเจโลก็เป็นตัวที่เล่นได้ดีหนึ่งตัวนะแต่ว่า มันเป็นตัวที่ต้องใช้ความสามารถในการเล่นอยู่ระดับหนึ่งเลย แต่โมเดลคือ อยู่อีกได้ โอเค โดยรวมนะว่าเอาเซตนี้ไม่เล่นคือ รอดง่ายคือมีทั้งดูด เลือดมีทั้งหนีแล้วก็มีทั้งเด้งเลือดตอนนี้นี่ สำหรับรอยละล่องเนี่ยค่อนข้างจะใช้ยากนะคนเพราะว่ามันต้องเล่นด่านที่มีน้ำอ่ะ และแองเจโลข้อหนึ่งนะ ยิงถ้วยหนีตายนี่อย่าไปหาเล่นทุกคน เล่นโคตรยากเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ถ้าใครอยากเล่นตัวละครตัวนี้ก็มาแนะนำไอ้นี้หรือเปล่า ถ้าใครอยากได้ง่ายก็เติมพาร์ทแล้วเอาไอ้นี่นะทุกคน น่าจะใช้เวลาอยู่ นี่ ใช่ไหมอันนี้อ๋อนี่ ถ้าใครยังไม่มีแองเจโลก็สามารถเติมเพื่อรับอันตรง25ครึ่งพาร์ทนี้ได้เหมือนกันนะถ้าคนมีงบ แต่โดยรวมมันก็เป็นตัวที่เก่งนะ ถ้าใช้อ่ะ ถ้าในระดับ epic เดียวกันอ่ะก็มันดีดีถ้าตัวที่ดีกว่าตัวแองเจโลเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัว แน่ๆคือกริฟเหนือกว่าแองเจโลเพราะมันเป็นตัวที่เล่นแล้วแก้ได้ ใช่เคยเล่นแองเจโลแล้วแก้อีนี่ด้วยตัวของกริฟเนี่ยแหละ โอ้ย โอ้ ตัวที่น่าเสนอกว่าก็มีแองเจโลเนี่ยก็จะไม่ให้เลือกได้เนี่ย ถ้ามีแองเจโลขึ้นมาเนี่ย ให้เลือกกริฟนานี้แล้วก็ใครคนหนึ่งอะอีกคนหนึ่งแล้วก็เมซี่ ไม่โพ มีแค่3ตัวนะที่น่าจะเก่งกว่าตัวของน่าเลือกอะน่าเลือกเอามาปลดล็อกอะก็น่าจะมีนานี้กริฟแล้วก็เพร์ลนะ ที่เหนือที่น่าจะเอามาแลกเล่นได้ง่ายกว่าตัวแองเจโลนะเพราะมันต้องใช้ฝีมือแล้วก็เลเวล โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องที่เมื่อไหร่จะถึง100สักที โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บายเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เย่